นี่ครับรีวิวครับเจ้า 2020 ครับจากนครถมครับนี่นะครับชุดใหญ่ในลำนี้นะครับย้ายแหนบนะครับหน้า1หลัง3เน้นใช้งานครับล้อ RE 30 ครับ ยางเป็น265 60 18ครับ Nitto S ครับนี่ครับ มาที่นี่จบทุกอย่างนะครับนี่ ตามใจไปรุ่นครับ เน้นใช้งานสวยๆครับสบายครับย้ายแหนบครับนี่เต้าลงเต้ารับเปลี่ยนหมดครับ รอๆเลยนะครับคำนี้นะครับจาก นครถมครับบางเลนครับ RE 30 ยาง Nitto 60 นะครับ นี่ รอจะสัมภาษณ์เจ้าของรถนะครับว่าดีขึ้นไหมนะเจ้าของรถนี่หน่อยนี่เจ้าของรถสุดหล่อมาตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่กี่โมงอันนี้เลย
5 โมงเช้าครับ
5 โมงเช้า
ครับ
วันนี้ทำอะไรย้ายแหนบล้อยางดูจากไหนมา
ย้ายแหนบ ครับ จากเพจครับ
ดูจากเพจขับนิ่มขึ้นไหม
นิ่มมาก
นิ่มมากอันเดิมอันเก่าอันเดิมเป็นไง
โอ้แข็งกระโดดเลย
แข็งกระโดดเลยวันนี้ถูกใจนะ
ครับ
มีอะไรเข้ามาปรับแต่งฟรีนะดูแลให้ฟรีขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ